Good morning วันนี้วันศุกร์ขอให้มีความสุขนะคะเพื่อนๆ มุมเมาส์มอยหอยสัง วันศุกร์ขอให้เพื่อนๆมีความสุขทุกทุกคน ทำใจให้สบาย สูดอากาศเข้าไปลึกๆแล้วก็ผายปอด มุมเมาส์มอยหอยสัง มุมขายหอย ขายหอยจนรวยเห็นไหม อย่าคิดลึกนะคะ เพราะว่าเวลาไปทะเลไอเดียดีดี วิวก็จะเก็บหอย เดินเข้าในป่าก็จะเป็นหอยแบบนี้ เก็บหอยมาขายค่ะ ว่ามันขายหอยเด้ Vivi ป่ะเลย <laughs> อย่าเข้าใจผิดเพราะว่าเป็นคนชอบจบสายศิลป์เนาะ เก็บหอยมาก็มาเย็บใส่ตะกร้าอย่างนี้สวยไหมคะ ไอเดียดีดี ไอคิวก็ดีดี จบสายศิลป์มา คุณลูกจบสายหมอ <laughs> สายหมา สายน้องหมาน้องแมว คุณลูกจบสัตวแพทย์นะคะ ของบางคนกินแล้วก็ทิ้ง เราก็จะเก็บมา ล้างให้สะอาด ล้างหอยให้สะอาดนะจ๊ะ หอยเนี่ย ใครเห็นหอย บ้าน Vivi มีแต่หอย ขายหอยจนรวยนี่เห็นไหม หอยสัง หอยวิไปเก็บมาหอยแม่ หอยสัง ใครบางคนอาจจะไม่เคยเห็น มีแต่คนบอกว่าหอยสัง หอยเชลล์ อันนี้หอยเชลล์ ตัวนี้เขาขายแพงมากนะ ถ้ากินสองตัวก็ประมาณ จานละ 5,000 บาท โอ้ย ว่ากินแล้วขอกาบหอยหน่อยๆเด้อ จะเอาไปนะคะ นี่แหละคือ ศิลปะเล็กๆน้อยๆ เอามารีไซเคิล คนฉลาดนะคะ บางคนเขาขนของมาทิ้งเรา Vivi ไม่เคยทิ้งของ เพราะว่าของทุกอย่างคิดว่าจะนำมาทำยังไงให้เกิดประโยชน์ ก้านมะพร้าวก็ยังบ่ทิ้งแหม เอามาเหลา เรามาทำเป็น decoration หอย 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 บ้าน Vivi มีแต่หอย ขายหอยจนรวยจริง วิไปดูแล้วเห็นไหม เล็กๆก็มาทำเป็นกรอบรูป สวยจะตาย เราด้านหลังเราติดกระดาษ เราก็เอากระดาษมาแปะนะคะ เอากระดาษมาแปะวิวทะเล วิวทะเล ขายหอย ขายหอยหอย เวลาเดินไปทะเลวิจะมีถุง เก็บเก็บเก็บนะคะแพ็ค อันในกระเป๋าเดินทางหนักแต่หอย หอยเล็กหอย หอยเล็กหอยใหญ่ไม่ว่า เพราะว่าเป้าหมายหอยเศษหอยก็เก็บมานะคะ แล้วก็เอามาร้อยทำ เป็นกรอบรูป ทำประดับประดาหอยนะคะ กลับไปอยู่เมืองไทย 29 September บินไปแล้ววิวิก็จะขายออนไลน์ นะคะ ขายเครื่องประดับ ขายของเก่า หมายถึงว่าของเก่าอย่าง เพราะว่าเราจะไปอยู่เฉยๆก็ไม่ได้ อยู่เฉยๆไม่ได้ เพราะว่า อันนี้นี่ ขนาดเก็บหอยมาร้อย แล้วแต่ เฉพาะขายหอยนี่ได้ตั้งเยอะนี่ ขวดละ อันนี้7 ฟรัง 10 ฟรังก็ได้ขวดละ300เราเก็บมาฟรีๆใช่ไหม เอาใส่ขวด ก็ยังมีคนมาซื้อนะคะ ขายหอยออนไลน์ บ่แม่นขายหอย Vivi เด้ Vivi บ่เคยขายหอย <laughs> โอ้ยหนวดเป็นลมเป็นแรงแล้ว อย่ามาซื้อเด้อ หอยก็แห้งแล้ว หอย หอย อันนี้แนะนำ ธุรกิจ ดีๆ รีไซเคิลหอยเก็บมาเด้อ ดูสิ Vivi เก็บมา เยอะมากเลย ขายไปได้ตั้งเงินตั้งเยอะ ขาย Vivi มาอยู่สวิส24 ปีเนาะ เพราะว่า ตอนแรกก็เรียนจบแก่นนครวิทยาลัย ใช่ไหมน้อง 10G จบโรงเรียนเดียวกันกับพี่ใช่ไหม แล้วก็ไปต่อ เทคนิค แล้วไปต่อเทคนิคเทคโน ไปต่อ แก่นนครก็สายศิลป์สายวิทย์ไปไม่ได้บ่มีเงินเรียนนั่นแหละก็มีอุดมคติว่ามีลูกคนเดียวนี่ จะทุ่มให้สุดๆให้ลูกจบมหาลัย เพื่อนๆเขาไปสอบในมหาลัยเอาพูดมาแล้วก็ เศร้าเพราะว่า Vivi เป็นคน พ่อแม่ไม่มีเงินส่งให้เรียนจะไปเรียนได้ยังไง ไปเกาะรั้วมหาวิทยาลัยขอนแก่นนั่น ก็เลยบอกว่า เราไม่ได้เรียน เรามีลูกอยู่คนเดียวเราจะส่งให้ถึงที่สุด อันน่ะส่งหมอบอลตั้ง6 ปี อู้ยหมดไปหลายล้านพี่น้องแมวบ่อยากเว้า บ่อยากพาก เนาะก็ตอนนี้เราก็แก่แล้วเราก็จะคืนถิ่นฐานบ้านเกิด คืนไปพัฒนาบ้านเรากลับบ้านเรารักรออยู่ วันนี้นะคะ มาแนะนำสิ่งดีๆ หอยค่ะ ฉะนั้น อันนี้คือเรื่องของหอยนะคะ อย่ามาดูถูกหอยนะคะ หอยเงินล้าน เงินหลายหลายล้าน <laughs> หอย หอย หอยมีวาสนาดีเด้อค่ะ หอยดีดี หอยดีดี หอยมีวาสนา มีผู้อุปการะ <laughs> ไปค่ะ ไปดื่ม เดี๋ยวกาแฟวิจะเย็นก่อน เมาท์มอยหอยสัง แนะนำนะคะ ตื่นขึ้นมาก็จะมาร้อยแล้วก็มาถัก สมัยก่อน ตอนนี้วิวีตาไม่ดีแล้วไม่ถักแล้วค่ะ Vivi ไม่ถักแล้ว ชอบอะไรที่เป็นไทยๆ เดี๋ยว Vivi มาถักมาเย็บหมอนเย็บนะ อันนี้ก็ถัก เยอะมากไอ้ที่ของถักนี่ถัก คิดว่าถักผ้าม่านเป็นรอบบ้านได้นะ ถักหมอนนี่เป็นเยอะ แต่ Vivi พับพับเก็บ ถักชุดแสกถัก เป็นไอเดียดีๆนะคะ ไม่ได้เรียนแต่ว่ามีเข็มมันโครเชต์อันเดียวถักอยู่ ถักตั้งแต่ตี 4 ตี 5 ตื่นแต่เช้า แต่นอนหัวค่ำนะคะ ไปดื่มกาแฟมุมกาแฟหอย มุมหอย